สวัสดีค่ะ วันนี้นะเรามาที่ชลบุรีนะคะ ที่ขวามือที่เราเห็นนะคะ คือไร่ขนุนพันทองประเสริฐที่ส่งออกจีนนะคะ ส่งต่างประเทศที่ใช้สมแดงควิกเป็นไร่ของพี่กฤษณานะคะ แล้วซ้ายมือนะคะจากที่เห็นนะคะ ไร่มะละกอฮอลแลนด์พันฮอลแลนด์ดกมากนะคะ เนื้อที่หกไร่ นี่คือจากที่ได้ใช้สมแดงควิกของเรานะคะ ที่เขาบอกว่าประทับใจมากแล้วส่งขายเนี่ยแม่ค้ารับไม่อั้นเลยค่ะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเนาะจะติดตามผลงานที่ใช้สมแดงของเราจากเกษตรกรท่านอื่นๆที่ที่ใช้กันนะคะนำมาฝากพี่น้องทุกคนค่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีค่ะ
คนนั้นโชคดี สมแดงรู้จักไม่รู้จน
แด งรู้จักไม่รู้ ใครรู้จักเราคนนั้น
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี